รับชมการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้า ทีมพลังเอ็มนะครับโอสถสภา M150 สระบุรีเปิดบ้านรับการมาเยือนของ ศรีสะเกษนะครับ โดยการบรรยายวิมลรับหน้าที่เป็นผู้บรรยายเกมการแข่งขันนะครับ ก็สำหรับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดู อันดับตารางคะแนนกันนะครับซ้ำเลยนะครับในปี 2011 แล้วก็ ปี 2012 เอาละครับโยนหมาจังหวะนี้ถึงก่อนแล้วยิงโอ้โหแม่ปัดได้ครับดานิเอลลูคัส เอ้าเรียบร้อยเลยครับแม่1-0ครับโอ้โหจังหวะเตะมุมครับ เพอแวบเดียวครับมาเลยครับ1-0โอ้ดูเหมือนลูกเตะมุมเนี่ยครับ เปิดมาแล้วโอ้โหเต็มศีรษะเลยครับ เนี่ยครับคนที่หม่งเนี่ยเป็นวิกเตอร์อามาโร่นะครับ เนี่ยครับคนเดียวครับโอ้โห หมดสิทธิ์เลยครับประเกียรติใกล้หมดนะครับต้องลาไปก่อนแล้วก็กลับไปกันที่สตูดิโอครับ